สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนค่าประมาณใกล้เคียงเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ที่อยู่ในหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ค่าประมาณของทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งนะคะ ในที่นี้ก็คือในป ห้า ของเราจะเรียนแค่ไม่เกินทศนิยมสามตำแหน่ง ให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง พิจารณาเลขนะคะ สามจุดสองหนึ่งสาม นักเรียนดูเส้นจำนวนนะคะ จะอยู่ใกล้เคียงกับ ทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ สามจุดสองหนึ่ง และ สามจุดสองสอง นะคะ อยู่ใกล้เคียงทั้งสองอันอยู่ระหว่างนะคะ อยู่ระหว่างเพียงแต่ว่าพอเรามาดูนะ สามจุดสองหนึ่งสาม เนี่ย อยู่ใกล้กับ สามจุดสองหนึ่ง มากกว่า นะคะ มากกว่า สามจุดสองสอง นะคะ ดังนั้นค่าประมาณทศนิยม สองตำแหน่ง ของ สามจุดสองหนึ่งสาม คือ สามจุดสองหนึ่ง หรือ สามจุดสองหนึ่งสาม ประมาณ สามจุดสองหนึ่ง นะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ เจ็ดจุดหกสี่หก อยู่ระหว่าง เจ็ดจุดหกสี่ และ เจ็ดจุดหกห้า เราดูเส้นจำนวนนะคะ เจ็ด จุดหกสี่หก อยู่ใกล้เคียง เจ็ดจุดหกห้า มากกว่า เจ็ดจุดหกสี่ ดังนั้นค่าประมาณทศนิยมสองตำแหน่งของ เจ็ดจุดหกสี่หก คือ เจ็ดจุดหกห้า หรือ เขียนเป็นสัญลักษณ์ก็คือ เจ็ดจุดหกสี่หก ประมาณ เจ็ดจุดหกห้า นะคะ ตัวอย่างถัดไป พิจารณา หกจุดสี่แปดห้า ซึ่งอยู่กึ่งกลางนะคะ ระหว่าง หกจุดสี่แปด และ หกจุดสี่เก้า เราก็จะมีข้อตกลงนะคะ เหมือนกับเรื่องที่ผ่านๆมาที่เราเป็นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม แล้วก็เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ว่าถ้ามันอยู่กึ่งกลางพอดี นะคะ เป็นเลขห้า เราจะ ให้ค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งที่มากขึ้นมากกว่านะคะ ดังนั้นค่าประมาณทศนิยมสองตำแหน่งของ หกจุดสี่แปดห้า คือ หกจุดสี่เก้า หรือเขียนเป็นสัญลักษณ์ว่า หกจุดสี่แปดห้า ประมาณ หกจุดสี่เก้า ค่ะ ค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ของ สี่จุดสามห้าสอง และ สี่จุดสามห้าแปด เป็นเท่าใดนะคะ ให้เราเขียนเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง กรณี สี่จุดสามห้าสอง เนี่ย เราก็ดูเลขสองนะคะ ดูเลขสองที่อยู่ใน หลักส่วนพันนะคะ เลขสอง ไม่ถึงครึ่งนะคะ ไม่ถึงครึ่งดังนั้นเราก็ปัดทิ้ง ปัดทิ้งก็จะกลายเป็นคำตอบ สี่จุดสามห้า เขียนเป็นสัญลักษณ์ก็คือ สี่จุดสามห้าสอง ประมาณ สี่จุดสามห้า กรณีเลข สี่จุดสามห้าแปด เราก็พิจารณาที่เลข แปด เลขแปดเนี่ยเกินครึ่งแล้วนะคะ ให้เราปัดขึ้น นะคะ ปัดขึ้นที่เลขห้า เลขห้าก็จะกลายเป็นเลขหก ก็จะเป็นคำตอบก็คือเนี่ย สี่จุดสามหก เขียนเป็นสัญลักษณ์ สี่จุดสามห้าแปด ประมาณ สี่จุดสามหก สรุปนะคะ การหาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ให้พิจารณาเลขโดด ในหลักทางขวาของหลักส่วนร้อยก็คือเลขในหลักส่วนพัน ถ้าน้อยกว่าเลขห้า ให้เราปัดทิ้งนะคะ ถ้าหากว่ามากกว่าเลขห้า ให้เราปัดขึ้น นะคะ เราก็เพิ่มในหลักส่วนร้อยขึ้นหนึ่งหน่วย ก็คือเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ถ้าหากว่า เลขในหลักส่วนพันเป็นเลขห้า มีข้อตกลงว่า ให้ปัดขึ้นนะคะ เพิ่มเลขในหลักส่วนร้อยขึ้นหนึ่ง ก็คือเพิ่ม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหมือนในกรณีที่มากกว่าเลขห้านะคะ ดังนั้นถ้าเลขในหลักส่วนพัน ตั้งแต่ห้าขึ้นไป ให้เราปัดขึ้นนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะ เติมค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ข้อที่หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ด ให้เราดูที่เลขเจ็ด นะคะ เลขเจ็ด เกินครึ่งแล้วให้เราปัดขึ้น ปัดขึ้นดังนั้นประมาณนะคะ หนึ่งจุด หนึ่งแปด ค่ะ ข้อที่สองค่ะ ห้าจุดสี่สี่แปด เราก็ดูที่เลขแปดนะคะ เลขแปดเนี่ย เกินครึ่งแล้ว ให้เราปัดขึ้น คำตอบของเราก็จะประมาณเป็น ห้าจุดสี่ห้า ข้อที่สาม เก้าจุดเก้าเก้าห้า ดูที่เลขห้า นะคะ ตามข้อตกลงของเราก็คือถึงครึ่งแล้วให้เราปัดขึ้น ปัดขึ้นที่เลขเก้าที่อยู่ติดกันนะคะ เก้าก็บวกไปหนึ่งหน่วยก็จะกลายเป็นสิบ ก็จะเป็นศูนย์แล้วก็ทดหนึ่งในเก้าถัดไปนะคะ เก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบอีกใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เก้าในหลักหน่วยก็บวกหนึ่งก็กลายเป็นสิบ ดังนั้นค่าประมาณของเราก็จะเป็น สิบจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ สังเกตนะคะเขาให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งถึงแม้ว่านักเรียนจะประมาณเป็นสิบไปแล้ว นักเรียนบอกว่าเป็นสิบแต่ว่าในหลักอื่นๆเนี่ยเป็นจุดศูนย์ศูนย์แล้วนักเรียนไม่เขียนได้ไหม ไม่ได้นะคะเพราะว่าโจทย์บังคับให้เราตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ดังนั้นเราต้องคง ทศนิยมเอาไว้นะคะใส่จุดศูนย์ศูนย์ด้วย นะคะข้อที่สี่ สิบสี่จุดหนึ่งสี่หก ให้ดูที่เลขหก เลขหก เกินครึ่งแล้วให้ปัดขึ้น ปัดขึ้นที่เลขสี่นะคะก็จะประมาณเป็น สิบสี่จุดหนึ่งห้า นะคะ ข้อที่ห้า ยี่สิบจุดห้าห้าสี่ ดูที่เลขสี่นะคะไม่ถึงครึ่งให้เราตัดทิ้งนะคะก็จะประมาณเป็น ยี่สิบ จุดห้าห้า ข้อที่หก สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์สี่ ดูที่เลขสี่นะคะไม่ถึงครึ่ง ก็ ปัดทิ้งนะคะ ปัดทิ้งคำตอบของเราก็จะประมาณเป็น สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ข้อที่เจ็ด ห้าสิบหกจุดห้าห้าเจ็ด ดูที่เลขเจ็ด เลขเจ็ดเนี่ย เกินครึ่งแล้ว ปัดขึ้นนะคะ ปัดขึ้นก็จะประมาณเป็น ห้าสิบหก จุดห้าหก ข้อที่แปด เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์สี่ ดูที่เลขสี่นะคะไม่ถึงครึ่งให้ปัดทิ้ง ก็จะประมาณเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ข้อที่เก้า แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ด ดูเลขเจ็ดในหลักส่วนพันนะคะ เกินครึ่งแล้ว ให้นักเรียนปัดขึ้น ค่าประมาณของเราก็จะเป็น แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จุด หนึ่งศูนย์เก้า ดูที่เลขเก้านะคะ เลขเก้าเกินครึ่งแล้ว ให้นักเรียนปัดขึ้น ก็จะประมาณเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับบทนี้นะคะ การหาค่าประมาณเป็นทศนิยม สองตำแหน่ง นะคะ ในเรื่องก่อนหน้าก็จะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็ ประมาณเป็นจำนวนเต็มนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจ ในหลักการของการประมาณเนี่ย นักเรียนสามารถตอบเป็นค่าประมาณจำนวนอื่นๆได้นะคะ ตอบเป็นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบก็ได้ เต็มร้อยก็ได้ เต็มพัน เต็มหมื่น เต็มแสน เต็มล้านได้หมดเลยนะคะ โดยใช้หลักการเดียวกันนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ